ทุกคนอ่ะพ่อมึงติดคุกห้าปีกูเยี่ยมทุกวันเนี่ยกูยังไม่เคยมีกรมดีเหรอเออ
อันนี้บ้าน เออพอแล้วพอแล้ว
กูดูทุกคนแหละกูเห็นนะ แม่
ไม่ยอม
ไม่ตอน
คน
คือ
ตอนแรกมันมัน
ดูเลิกติดตามมัน
เออคนดูจะเลิกติดตามผมก็เลิกเลยนะครับ
โอ้ใจเย็นดีโอ้
กูแม่งไม่ควรเกิดมาตั้งแต่แรก
คือ
โอ้ยนี่มึงก็ไปตายมึงก็ไม่สมควรจะอยู่มึงไปตาย
จ้ะแปะ
กูขอร้องอย่าพูดแบบนี้ มึงไม่แคร์ความรู้สึกกูหรอกมึงเกิดมาแล้วกูก็ต้องรักรักมึงแต่มึงพูดอย่างนี้มึงไปกินยาเหอะเคียว
เล่นก่อนเลย
มึงต้องไปหาหมอ มึงก็ยังทำร้ายจิตใจคนอื่นไม่เลิก
หนูก็ไม่ได้เหมือนแม่แม่ แม่แม่แม่เราแม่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 เรา
ใช้ใจนี้
บ้านจะโดนยึดก็เพราะแม่ไปกู้มาให้คนอื่นยืม
คิวเปิดในห้องคิว
ทุกเรื่องมันเกิดจากแม่ลงไป
เปิดในห้อง
ไม่ใช่แล้วทำไม
เปิดในห้องเลยกูไม่เล่นกูไม่เล่น
<sighs>
เฮียตังไม่อยากได้หรอกยึดบ้านกูไปเอาไปขาย
มึงเปิดประตูเคียวเปิดประตู
โอ้หนูไม่ชอบเลย
มึงเปิดประตู